น้องเหนือสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้ว
สวัสดีครับครับ
วันนี้น้องเหนือพาน้องเหนือสมุทรพาเพื่อนๆมาดูรถไถ อยู่ไหนรถไถมาไถอะไร ไหน รถไถเหรอ ดีใจ รถไถมาไถ
เหรอ
รถไถมาไถที่นาน้องเหนือสมุทร
โทรบอกลูกค้าพี่หน่อย มันไม่มีทั่วประเทศเลยหมด บอกแค่ว่าถ้า
อ้าวเดี๋ยวมันเวียนหัวนะนั่นน่ะ
ไม่มีของใช่
ไหนชี้เพื่อนดูหน่อยไหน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 
ลูกค้า ตามหลายที่ใช่คนบอกแค่ว่า ถ้า
โอ้
จะดูโทรหาแกได้เลย
เออเหอ
เพราะว่าบอกแค่ว่าของหมดเอาหมดแต่เขาก็จัดเรื่อยๆอยู่บอกแค่ว่า
เอาเป็นอะไร เป็นอะไร
ขอโทษลูกค้าด้วย ว่าที่ประเทศจะหมดแล้ว
น้องเหนือดีใจมากเลย ป้าพาเพื่อนๆเดินไปดูตรงนู้นแล้ว
มันไปไหน
นู่น ที่ทุ่งนาน้องเหนือ
ไปดูพี่เต้ทำแฉน้ำไหลตรงนู้นน่ะ
น้องตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นนะหนูพาไปดู
ไหน
ตรงนี้ไง
น้องเหนือสมุทรบอกว่าจะพาไปดูดูอะไรครับ ไปใกล้รถไถนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปเดินไปฝั่งนู้นก็ได้ไปโอเคไป น้องเหนือสมุทรบอกว่าจะพาไปดูอะไรไม่รู้ ตามน้องเหนือไปเลย อะไรอะไรอะไร อืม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 นี่เข้าไปในนี้แล้ว พาเพื่อนเข้าไปดูต้นกล้าน้องเหนือหน่อยต้นกล้าน้องเหนือสวยจังเลย
เมื่อกี้ตรงไหนเห็นตรงนี้คือ
อะไร
มันอยู่ในนี้ไง
ตัวอะไรนะ
ตัวหมูที่หมดอะ
โอ้ยน้องเหนือบอกว่าน้องเหนือเจองู เหรอ
ใช
มัน่ไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ในป่าลึกไง
โอ้ยมันอยู่ในป่าลึกเหรอ
ใช่
น่ากลัวจังเลยไปดูไปเดินไปทางนู้นสิมันมีไหม
หนูอยากไป ไม่มี
น้องเหนือบอกว่าเจองู
เรือ
ไปเลย ฮะ
เรือ
เก็บอะไรน่ะ
เก็บเรือ
เก็บเรือ จะเก็บเรือไปปล่อยน้ำเหรอ
ใช่
นู่นไปเอาใบนู่นข้างหน้านู่น ไป ไป
เฮลิคอปเตอร์
อะไร
เฮลิคอปเตอร์
อลิปิเตอร์ น้องเหนือสมุทรบอกว่าเจออลิปิเตอร์ไหนไหนไหนมันบินไปไหนแล้ว
นี่นี่ไง
แมลงปอแมงปอลูก
ไปดู
ไม่มีถ่ายให้ดูใกล้เอ้าหายไปไหนแล้ว นี่ไงคะน้องๆเห็นไหมโอ้โหไม่เป็นถ่ายใกล้ๆเลย นี่ไง เหนือดู นี่ไงแมลงปอ
ไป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 
ไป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 
ไปไปเรือ นี่ไงใบนี้
น้องเหนือพาเดินชมทุ่งนาน้องเหนือนะคะทุ่งนาคุณยายน้องเหนือ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก็ตก ธงอะไรนี่ เอาล่ะเพื่อนๆบ๊ายบายเพื่อนๆกันแล้วสำหรับคลิปนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามให้น้องเหนือสมุทรด้วยนะคะบ๊ายบาย